สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุ๊บอิ๊บ DIY นะคะ วันนี้เราก็กลับมาลงคลิปกันอีกแล้ว ผ่านไป 1 2 3 ประมาณ 1 ปีเนาะกว่าจะได้มาลงอีก คิดถึงกันบ้างไหมคะ โอ้ไม่มีใครรู้เขาไม่คิดถึงเราหรอก เพื่อนก็บอกว่ากดติดตามแล้วนะคะแต่ว่าเพื่อนไม่กดติดตามผ่านไป 26 วินาทีนะคะ เราก็มีธุรกิจใหม่นะคะ คือตักจุ่มจุ่มตักมาอย่างนี้แล้วพร้อมแน่เลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้ เราไม่สามารถอันนี้ได้นะคะ เพราะว่ากาวยังไม่แห้ง เริ่มกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเราจะตักเป็นช้อนเล็กไปให้ดูไปก่อนนะคะ ถ้าช้อนเล็กนะคะ ก็จะเป็นน้องตัวนี้เลยน้องกระปุกตัวนี้เลยนะที่เราทำไว้นะคะอันนี้จะเป็นถ้วยนะ ก็เอาช้อนเนี่ยตักเข้ามาเลยค่ะ1สกู๊ปเท่ากับ1ตักนะ จังหวะ ตามจำนวนที่ได้ตามจังหวะนะคะปู้แต่ว่ามันอันนี้นิดหน่อยเฮเราก็ปิดอันนี้เลยนะคะ อันนี้กลับมาลงคลิปในรอบ1 ปีนะคะปู้ นี่ทำไมต้องหาปู้ด้วย เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ก่อนแรกนะคะจะเป็นตัวอักษรเนาะสี ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เยอะเชียว เยอะมากเลยอ่ะ9 อันนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้เลยนะ จะเป็นแมสนะคะ แมส9 อันเนาะขอไปเอาแป๊บนึงนะคะ นี่เราก็ได้มาแล้วนะคะแมส9 อัน อันนี้น่าจะพออยู่นะคะ ให้ไปเลยทั้งถุง อันนี้สำหรับลูกค้าคนแรกเลยนะคะลูกค้าคนแรกก็จะเป็นเพื่อนเรานะคะ เอาไปเลยทั้งถุงนะคะ ต่อไปอันนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก๊าซ BUS สีอะไรก็ได้ก็คือหมายถึงอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสีแดงเหมือนกับอันนี้เลย โอ้ดีจังเลยค่ะ เราก็จะไปเอาก๊าซบัสกันค่ะ BUS BUS ก๊าซบัส1 อันนะคะ ก็จะได้เป็นอันนี้เลยนะ เมื่อกี้กล้องตกอ่ะ จะได้เป็นอันนี้เลยนะคะ เราก็เอาไปเก็บก่อนแป๊บนึง ต่อไปเลยนะคะ อันนี้กล้องอาจจะตกบ่อยนะคะ ขออนุญาตเก็บอันนี้แป๊บนึงนะ โว้ รู้สึกว่านี้เยอะมากเลย แต่ว่าไม่เยอะเท่าแมสนะคะ แมสตั้ง9อันนะคะ อันนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ถุงสุ่มนางฟ้าค่ะ ถุงสุ่มนางฟ้า2แต่ว่าเราไม่มีอ่ะ เราไม่มี แล้วก็ถุงสุ่มหมีเราก็ไม่มีนะคะ ขออภัย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นถุงสุ่มผลไม้นะคะ ก็จะได้เป็นอันนี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ทำเอามาให้เป็นดูตัวอย่างก่อนนะ อันต่อไปเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยสีเหลือง นะคะ สีเหลืองนะคะ ไม่มีค่ะ ขออภัยนะคะ อันต่อไปนะคะ เป็นสกุชี่กระดาษนะคะ2อันค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่มีเหมือนกันนะ ต้องขออภัยจริงๆ เฮ้ย แต่ว่ามีป่าวะ ดูก่อนนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ ที่ไม่มี เราก็จะเอาอันนี้แทนเลยนะคะ เราขอเอาเป็นอันนี้แทนนะคะ สกุชี่1อันนะคะ กับ การ์ดปลอม1อันนะคะ เป็นการ์ด BUS ปลอมเลยอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันปลอมหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีหลังนะครับ อันต่อไปเลยนะคะ สีม่วงเข้มอย่างนี้ไม่มีนะคะ ไม่ใช่สีม่วงเข้มอันนี้นะ อันต่อไปเป็นสีม่วงที่ถูกหลักการมากค่ะ กำไร2กำไร2นะคะ นี่นะคะ กำไร2อันนี้เลยนะ นี่นะคะมาแล้วค่ะ เครื่องประดับนะคะกำไลนะ จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะหมดของหมดเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นกำไลนะคะ2อันค่ะ ต่อไปนะคะ Post-it อ่ะ Post-it เดี๋ยว นี่นะคะ อันนี้เลยนะ อ๋อ เป็นอันนี้ค่ะ Post-it นะคะ แป๊บหนึ่ง Post-it 2อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ ได้มาแล้วค่ะ Post-it 2จะได้แผ่นละแผ่นห้าแผ่นนะครับ มาดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเหมือนจะเป็น สุ่มนะคะ สุ่มเอาอันไหนดี สุ่มจะได้เป็นเสื้อผ้า Baby Three นะคะ หรือว่าเสื้อผ้าตุ๊กตานั่นเอง อันนี้นะคะ โอ้โอไม่มีนะคะ อันนี้ก็ไม่มี ของทั้งหมดนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้เช่นกันนะคะ บ๊ายบาย